สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับ จาก Channel feelthai นะครับ FEELTHAI ใน YouTube นะครับ ก็ หลายคนอาจจะเคยเห็นรถหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เขากำลังทำอะไรนี่ มีดึงฝาขึ้นมานะครับ ดึงฝาครอบขึ้นมานะฮะ แล้วก็นี่ครับ เอาเจ้าสิ่งนี้ลงไปนะฮะ ตัวนี้มันก็ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถพวกนี้นะครับ แต่มันก็จะมีลักษณะเหมือนกับว่า ไอ้ตัวเนี่ยท่อเนี่ยก็จะไปดูดน้ำมันขึ้นมา เสร็จแล้วไอ้ตัวรถที่เป็นเหมือนตัวถังเนี่ย เขาก็จะลากสายไปต่อกับที่ปีกเครื่องบินนะครับ นี่ครับ อย่างวันนี้อยู่ใต้เครื่อง Boeing 737-800 ทีนี้พนักงานเขาก็มาเอาบันไดที่มาตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะ ปีนบันไดขึ้นไป แล้วก็ไปต่อ สายนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะลากสายมาจากเครื่องตัวนี้นะฮะ นี่ครับ กำลังลากนะฮะ ลากไปแล้วครับ วิ่งด้วยฮะ ทีนี้เดี๋ยวเขาจะเอาไอ้สายเนี่ยไปเสียบที่ใต้ปีกเครื่องบินนะฮะ หลายคนก็ไม่ทราบ นะฮะว่า พอไปเสียบใต้เครื่องบินเนี่ย เขากำลังจะเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันจะอยู่ในหลุมข้างล่าง แล้วก็ เอาตรงนี้เสียบขึ้นไป ก็ส่งเติมน้ำมันเข้าไปที่เครื่อง เครื่องนี้มันเป็นเครื่องบินนะไม่ใช่เครื่องยนต์นะ แล้วก็ โดยโครงสร้างการออกแบบของเครื่องบินเนี่ยเขา น้ำมันจะอยู่ที่ปีกทั้งสองข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นเป็นปีกเครื่องบินเนี่ย ข้างในเนี่ย บรรจุของเหลวนะครับ ก็คือน้ำมันนั่นเองทั้งหมดเลยนะ น้ำมันไม่ได้อยู่ที่ใต้ท้องเครื่องนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ น้ำมันอยู่ที่ปีกนะ ซึ่งเป็นส่วนที่ออกแบบมาแข็งแรงมากนะฮะ แล้วก็ เข้าใจว่าน้ำมันเนี่ยจะไปช่วยเพิ่มความแข็งแรงที่ปีกนะฮะ ก็ พอน้ำมันอยู่ที่ปีกก็จะไปเลี้ยงเครื่องยนต์ที่อยู่ตรงปีกนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาจะเติมเข้าไปตรงนี้ครับนี่เขาจะเปิดฝามาแล้วก็ช่วงนี้ก็จะ สูบน้ำมันเข้าไปที่ตัวเครื่อง ก็ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคลิป <laughs> ที่ ต้องบอกว่า ก็พยายามถ่ายมาให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็หลายคนอาจจะ อย่างที่เคยเรียนให้ทราบหลายครั้งนะครับ ว่าก็ คนเราแบบบางทีก็ไม่ค่อยได้เดินทางนะก็ อันนี้ก็ เอามาฝากไว้เป็นข้อมูลครับ นี่ก็กำลังเอากระเป๋านะครับ เป็นการขนกระเป๋า คือเครื่องมาถึงเนี่ยก็เติมน้ำมันแล้วก็ขนกระเป๋าอะไรต่ออะไรนะครับ พอเสร็จแล้วนี่เขาก็จะเอาสายไปเก็บนะครับนี่เขาลงมาเปลี่ยนแล้วเนี่ยครับแล้วเขาก็จะลากสายไปเก็บแล้วก็ไปทำการสูบน้ำมันนะฮะ ตัวที่อยู่ตรงตัวรถนี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายเครื่องสูบขนาดใหญ่ทรงพลังนะครับแต่ไม่มีตัวน้ำมันอยู่ น้ำมันอยู่ใต้ดินครับผม